โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับรายการ จี ที อาร์ นะ ก็ขออภัยนะที่หายไปนานนะฮะ เนื่องจากโปรแกรมแม่งเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้นะฮะ ช่างแม่งเลยครับ ผมก็ขอขอบคุณนะฮะ อ่า คนที่มาซับผมนะฮะ ครบร้อยซับนะก็ขอขอบคุณมากครับ แหม ก็ไม่ค่อยจะมีเกมอะไรมาแคสนะ โอเค ผมก็โหลด Bloody Roar มาเล่นนะครับวันนี้มัน อืม นะ อืม เอาเมาส์ออกไป โอเค เริ่มกันเลย โอ้ย เสียงแม่งแสบหูจริง <coughs> มาสนุกกันเลย ใครดีฟะ ไอ้ ไอ้นี่แล้วกัน
Long the tiger, long the tiger.
อ้าว สู้กันเอง จุง จ่อ มา ใครจะอยู่ ใครจะไปมาสัตว์
Get ready, fight!
เฮ้ย อุ้ย อีเชี่ยตัวไหนเป็นตัวไหนวะ เพิ่งโหลดมา เอ้ย ไป ไป โอ้เยนโด โกโก้ขัน โอ้โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เนี่ย เมื่อกี้ทำไร เมื่อกี้ทำไร นี่เนี่ยมึง นี่ นี่ กรงเล็บพิฆาตฟ้า ลูกเตะมาเป็นไร เย็ด ลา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 
Get ready, fight!
ทีบก่อนเลยมา อะไรครับ นี่เลย นี่ นี่ เป็นไงล่ะมึงโดกากากาก เอ้ย ไม่โดน ว้าว นี่ กูต้องได้ perfect กูต้องได้ perfect perfect ว้าวไอ้เฟกพ้องชิมึงทำอะไรเมื่อกี้ อืมอืม เอาไปดอก
You win.
พอพอ
Long the tiger, Busuzima the chameleon.
เหี้ยตัวเหี้ยเลย จิ้งจกเหรอ จิ้งจกเหรอ เหลืออะไรวะ โอ้แม่งแขนขายาวมาเชีย
Get ready, fight!
เอ้ยย่อย่อจ่อ โอ้ เอ้ยโอ้โหโอ้โหแปลงมั่ง ลูกทีบลังนกแท้ไม่ใช่ละ เมื่อกี้ทำอะไรชาร์จทำไมครับ ชาร์จทำไมชาร์จทำไม กูก็มี นี่จนมุมโหจนมุมนี่โคตรชอบเลย นี่แน่เป็นไงล่ะ โอ้ไอ้จิ้งจกเอ้ย
Get ready, fight!
นี่นี่นี่ จ๋อโอ้ยไม่โดน เฮ้ยกูต้องได้ perfect fake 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 เย้โอ้ความสำเร็จในชีวิต อ่า
You win.
ใครหน้าไหนเข้ามามาสัตว์กูไม่กลัวมึงละโอ้เสือมึงเท่มากเลย
Long the tiger. Sheena the leopard.
ฮะ โอ้ซูเปอร์ไซย่ามาเองเลยนะเนี่ย ผมอย่างเท่อะ
Get ready.
นี่นี่นี่ นี่ชอ โอ้พ่อมึงชอบแปลงร่างตอนนี้มึงเอาไปมั่งมา ท่าใหม่ท่าใหม่ โอ้ นี่ กูได้เว้ยได้ได้สัตว์ไปเลยเฮ้ย อีโอ้แม่งกันได้หมดเลย จุ้งจุ้งจุ้งยาเฮ้ย มึงเล่นอะไรเมื่อกี้มึงเล่นแรงไปแล้วนะ นี่เนี่ย อย่าประมาทครับไอ้ซุปเปอร์ไซย่าแม่งดูไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย ไม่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  เจ็ดโด
Get ready. Fight!
เจ็ดแม่ง นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ เมื่อกี้เล่นเยอะเล่นเยอะ เล่นเยอะเมื่อกี้ทำไรเยอะเมื่อกี้ ฮะ เยอะใช่ไหม เป็นไงล่ะ งงไงดิ
Get ready. Fight!
นี่แน่มึงมึงทำอะไรไม่ดีโอ้โอ้โหกูเป็นเสือแล้วกูไม่มีแรงโอ้สัตว์แล้วชิบหายละ นี่แน่ โอ้โอ้โอ้ยเออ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  โอ้ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ฉันไม่ยอมไม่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  ไม่ยอมแกหรอกไอ เอาอะไรมาสู้ดีวะ นี่เอาผู้หญิงมาสู้
Jenny the Bat. Sheena the Leopard.
ชุดเธอนี่สุดยอดจริง <laughs> มาแม่งสู้หญิงมาเลยโอ้ย่ามึง
Get ready. Fight!
นี่เดี๋ยวมึงเป็นไงล่ะสู้กับผู้หญิงแม่งโอ้โหกางเกงในสีแดงด้วย <laughs> โอ้อีกแล้วเรารังแกผู้หญิงสัตว์นี่นะมึง เอ้ยกูค้างคาวพายุนะมึงไม่ใช่ละ เอ้ยกูมาจากทวายไลท์เว้ย ถีบแม่งเลยนี่ ตีนพญายม
Get ready.
เอาถีบนั่งน่องกันอู้ โอ้โห พ่อมึงเรียนมาจากไหนเนี่ย มึงเรียนมาจากคณะไหนเนี่ย อืมอืม อืมอืมโอ้จุง โอ้ยโอ้โหมีกระทืบซ้ำด้วย นี่ ทีบทีบทีบ เอาไปกินหนึ่ง อ่า โอ้ ไม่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 โอ้ย แม่งเล่นห่าอะไรมาเนี่ย ชอบเล่นอย่างนี้เหรอฮะนี่เจอผู้หญิงถีบเป็นไงล่ะมึง ส้นสูงด้วยโอ้อะไรเนี่ยโอเค
You win.
You're sexy when you're in pain.
Yo sexy with อะไรของแม่งไม่รู้ช่างแม่งครับ
Jenny the Bat.
โอเค
Stun the insect.
Stand เมื่อกี้ ด้วงป่ะวะ ท่าทางหน้าตา ส้นตีนส้นตีนอย่างนี้โอ้ นะฮะ
Get ready.
ไฟโอ้โหวัด แปลงร่างอุ้ยโอ้โหโอ้ โหโอ้โหโอ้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  ไม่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  ผมกากว่ะดูดิ เออโอ้โห จุ้งเลยอ่ะ เออ โถ่เอ้ยกูสู้ด้วง แม่งค้างคาวแพ้แมลงแมลงสาบ นี่แมลงสาบเหรอ โอ้มึงมาทำท่าตอนอะไรโดนเขาถีบอ่ะ มึงบ้าวะเนี่ยฮะ นี่แหละมึงนี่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  มาค้างคาวพายุ โอ้ ไม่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  นี่นี่เอาคืนเอาคืน เอาคืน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 เอาเฮ้ยเอาคืนเอาคืน เย้ ปิดบ้านเลี้ยงฉลองแม่งเลย
Get ready.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้พ่อเป็นมวยปั้มเหรอโอ้ ตาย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 
Huh?
โอ้ หาวหาว หาวหาว หาว หาวหาวอะไรล่ะ โอ้โอ้เจาะโอ้เอ้ยอีอีบ้าอีอีบ้าไม่ไม่ไม่ เย็ด เย้เยโดชนะด้วยสุดยอดว้าว
You win.
You're sexy when you're in pain.
Jenny the Bat. Jenny the Bat.
เอา ออม ออมไก่เลยกู โอเคครับก็ขอจบการแคสเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนไปครับ
Get ready.
ขอสักทีครับ
Fight!
โอ้ชิบหายละ นี่นะมึง ไปดีกว่าครับ <laughs>